งั้นเรามาเข้าสู่เรื่องราวคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายได้เลยครับผม เคสนี้นะครับเป็นคดีฆาตกรรมในห้องสมุดที่ถูกปิดตาย สถานที่เกิดเหตุคือคฤหาสน์หรู ของตระกูลไซออนจิ อยู่บนภูเขาห่างไกลจากห้องเกิดเหตุคือห้องทำงานส่วนตัวของเจ้าบ้านที่ชั้นที่สองเหยื่อนะครับเอ่อนายไซออนจิโกโร่อายุ หกสิบ ปี เป็นมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ สภาพการนอนตายเนี่ยนอนฟุบอยู่บนโต๊ะทำงาน และมีมีดสั้นปักคาอยู่ที่กลางหลังเลือดไหลนองเต็มโต๊ะและพื้น คาดว่าแพทย์นิติเวชเนี่ยเวลาตายประเมินเสียชีวิตมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับผมเงื่อนไขในห้องปิดตายเนี่ยเป็นประตูไม้หนาบานเดียว
อือฮึ
ล็อกด้วยระบบ deadbolt ก็คือกรกรขวาจากด้านใน
อือฮึ
ต้องหมุนบิดลูกบิดจากด้านในเพื่อล็อกเท่านั้นตำรวจจึงต้องพังประตูเข้าไป แน่นอนครับว่าในภายในห้องเนี่ยก็มีหน้าต่างบานเลื่อนกระจกสองบานไปทั้งหมด แต่ว่ามันถูกล็อกจากด้านในแน่นหนา
อือฮึ
ตรวจสอบแล้วไม่มีร่องรอยการงัดแงะครับทำให้กุญแจห้องนี้มีเพียงแค่ดอกเดียว และมันถูกค้นพบอยู่ในกระเป๋ากางเกงของศพ ก็ไม่มีช่องทางระบายอากาศอื่นที่คนสามารถลอดได้ ไม่มีประตูลับครับผม